นิทานเด็กฝันหวานบ้านอวบอ้วน และนิทานที่แม่เกดจะมาเล่าให้เด็กๆทุกคนฟังในวันนี้ก็คือเรื่องตำนานปลาโลฮันแห่งสายน้ำใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานจากประเทศมาเลเซีย ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบ ณ ริมฝั่งแม่น้ำใสสะอาดของประเทศมาเลเซีย มีตำนานเล่าขานถึงปลาโลฮัน หรือปลาแห่งจิตวิญญาณ ว่ากันว่าปลาวิเศษตัวนี้มีเกล็ดเป็นสีรุ้งระยิบระยับ และจะปรากฏกายให้เห็นเฉพาะผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเท่านั้น อารันเป็นเด็กชายจิตใจดี เขารักแม่น้ำและสรรพสัตว์ทุกชนิด วันหนึ่งแม่ของเขาล้มป่วยลง หมอยาบอกว่าต้องใช้สมุนไพรหายากที่ขึ้นอยู่บนยอดเขาสูงชันและอันตรายเท่านั้นจึงจะสามารถรักษาได้ อารันรู้สึกเสียใจและเป็นกังวลอย่างมาก ด้วยความรักที่มีต่อแม่ อารันจึงพายเรือลำน้อยออกไปกลางทะเลในยามเช้าตรู่ เขาไม่ได้อธิษฐานขอสมุนไพร แต่ขอเพียงกำลังใจและสติปัญญา เพื่อที่เขาจะเดินทางไปนำมันกลับมารักษาแม่ และทันใดนั้น ผืนน้ำตรงหน้าเขาก็เกิดประกายสีรุ้งสว่างวาบขึ้น ปลาโลฮันมองอารันด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เด็กน้อยเอ๋ย ความรักอันบริสุทธิ์ของเจ้าได้นำพาข้ามา ปลาวิเศษกล่าว ข้าไม่อาจมอบสมุนไพรให้เจ้าได้โดยตรง แต่ข้าจะมอบเกล็ดชิ้นหนึ่งของข้าไว้ให้เป็นแสงนำทางและคอยคุ้มครองเจ้าในยามคับขัน เรื่องราวการปรากฏตัวของปลาโลฮันดังไปจนถึงหูของเศรษฐีผู้มีจิตใจละโมบโลภมากในหมู่บ้าน เขารีบสั่งให้คนงานสร้างแหขนาดใหญ่ที่สุดและมุ่งหน้าไปยังแม่น้ำในทันที ข้าจะจับปลาวิเศษตัวนั้นมาขอพรให้ข้ามีทองท่วมบ้านเลย เขาประกาศกร้าว เศรษฐีและลูกน้องทอดแหครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่สามารถแม้แต่จะมองเห็นเงาของปลาโลฮัน ยิ่งเขาพยายามมากเท่าไหร่ ท้องฟ้าก็ยิ่งมืดครึ้ม และสายน้ำที่เคยใสสะอาดก็กลับขุ่นมัวจนน่ากลัว ปลาวิเศษไม่เคยปรากฏกายให้ผู้ที่มีจิตใจโลภโมโทสันได้มองเห็น ในขณะเดียวกัน อาลันก็เริ่มเดินทางที่แสนจะยากลำบาก เขาขึ้นไปยังยอดเขา ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยภัยอันตราย แต่เมื่อใดที่เขารู้สึกท้อแท้ เกล็ดของปลาโรฮันในมือของเขาก็จะส่องสว่างขึ้น มอบความอบอุ่นและความกล้าหาญให้เขาได้เดินทางต่อไป ในที่สุด อาลันก็เดินทางมาถึงยอดเขาและได้พบกับทุ่งสมุนไพรที่ส่องแสงสีทองอร่ามอยู่ภายใต้แสงจันทร์ เขาค่อยๆเก็บสมุนไพรมาแต่เพียงเท่าที่จำเป็นเท่านั้น แล้วกล่าวขอบคุณจิตวิญญาณแห่งขุนเขาและปลาโรฮันจากหัวใจ อาลันนำสมุนไพรมารักษาแม่จนหายดีเป็นปกติ ความกล้าหาญและความกตัญญูของเขาเป็นที่ชื่นชมไปทั้งหมู่บ้าน ส่วนเศรษฐีใจละโมบ อับอายจนไม่กล้าสู้หน้าใคร และไม่เคยคิดจะไปรบกวนแม่น้ำสายนั้นอีกเลย อาลันกลับไปยังแม่น้ำอีกครั้งเพื่อกล่าวขอบคุณปลาโลฮัน ปลาวิเศษที่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับรอยยิ้ม จำไว้นะเด็กน้อย เวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การขอพร แต่คือความดีงามในหัวใจของเจ้าเอง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตำนานปลาโลฮันก็เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรู้ว่าจิตใจที่บริสุทธิ์มีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติใดๆในโลก ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนิทานเด็กฝันหวานบ้านอวบอ้วนด้วยนะคะ